สวัสดีพี่น้องครับผมมาพบพอกับเซียนตั๋มอีกแล้วครับมื้อนี้ คลิปนี้สิบห้า พี่น้องมายิงปลาครับ น้ำคลองนี่ครับหมาย หมายน้ำคลองเดี๋ยวผมให้เบิ่งหมายครับ นี่พี่น้อง หมายคลองครับคลองแถวบ้าน ผมผมว่าจิ ขึ้นต้นไม้ต้นนี้ นี่ เฝ้าอยู่นี่ มันเป็นปลาครับ มันเป็นงาไม้ แห่งพาดตรงนี้มันต้องขึ้นนะผมว่าคือว่ามันต้องขึ้นครับ เอาเมื่อกี้ผมขี่รถมา มันขึ้นอยู่หั่น ตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเฝ้ามันมันจะขึ้นอีกบ่ครับ แล้วผมจะขึ้นต้นไม้ต้นนี้ครับ นี่อุปกรณ์เขาครับ พร้อมแล้วไปลุยเฮา มา พร้อมแล้วพี่น้อง ยางมือเลย ตัวนี้น้อยขึ้นครับนี่นี่ เห็นบ่ลงไปแล้ว ตัวหนึ่งขึ้นเมื่อกี้ผมท่านได้ขึ้น ปืนนะครับเมื่อกี้มันขึ้นมา อีกตัวหนึ่งอยู่พูนฟังมัน พูนขึ้นฟังเลยตัวบักไง มันต้องออกมาฟังเขาจากตัวละ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับว่าสิมานบ่ เดี๋ยวจะแต้มบ่เด้อพี่น้อง เดี๋ยว รอชมครับรอชม ขึ้นมาไกลเลยพี่น้องวูน ฟัง โอ้มันได้ยินดอกขึ้นไกลครับครับ อยู่ฟังหุ่นไหม เดี๋ยว รุ่นตัวใกล้ๆเขาครับ อืมตัวบักใหญ่นี่ขึ้นมาล่ะ พูนพี่น้องอยู่ฟังหุ่นตัวบักใหญ่นึง กำลังสิขึ้นเมื่อกี้ ว่ามันจะขึ้นอีกบ่ครับ ไก่ก็สิยิงแล้วบัดนี้ มันขึ้นผิวน้ำก่อน ว่าถือก โอ้ อิหยังวะ ปลาโดพี่น้องสองตัว ลองยิงมึงเด้อพี่น้องมันสิถือกบ่ เงียบ ว่าถือมั่ง โอ้ถือถือสายสายแลนอยู่พี่น้องสายตึงแล้วสายตึงแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็วปุ่นปุ่นปุ่น ปุ่นปุ่นปุ่น ปุ่น เร็วไปเร็ว เร็วไปเร็วไปเร็ว เร็วเร็ว โอ้ โอ้โอ้มีแรงเลย อ๋อดอก ผมยัง โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ เดี๋ยวพี่น้องเนาะแป๊บนึง นี่พี่น้องเขาปลาพูนผมยิงอยู่พูน เขามานี่นี่ เห็นตาหางอยู่นี่ นี่ โอ้ บริลงเอาซะบ่ นี่ครับ นี่ไง อืม นี่หมุนมาได้บัด เสียงมัน นี่หมุนมาได้ นี่นะ ข้าวอย่างนี้ไหมอย่างนี้ เดี๋ยว ผมมาที่ลงนี่เลยครับนี่ ลงเลย นี่ยังเปียกแล้ว ลงน้ำจนได้ โอ้นี่ดิ นี่นี่หัวมัน นี่หัวมันพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวผมจับก่อน โอ้ย นี่ครับ เจอแล้ว มาใกล้ โอ้โหอย่าดิ้นอย่าดิ้น เขาใส่ โอ้ ทะลุ ทะลุทะลุเดี๋ยวแป๊บนึงครับโอ้ นี่ครับ โอ้ เกือบไปลงน้ำโอ้ เอาดีครับนี่ ทะลุเลย เดี๋ยวผม เก็บป่าแป๊บนึงพี่น้อง ได้แล้วพี่น้องปลามัน นี่ ลงต้นไม้เกือบบ่ทันครับ เมื่อกี้ผมยิงปลาคอบ่ถือพี่น้อง บานปลาโดไม่ได้ว่าเป็นครูไม่ได้ยิงตัวใหญ่ครับนี่ มันจะ โลกลัวอยู่ดอก ไปเดี๋ยวมาลุ้นอีกจะมีแต้มสองมาพี่น้อง ว่าอยากได้ปลาคอเลยพี่น้อง มา ลุ้นต่อไปครับ ขยับมาเมืองอีกหมายใหม่ครับพี่น้อง มึงจะข้าว ว่ามันสิขึ้นบ่ มันบ่ขึ้นเขาก็ขยับลงไปอีกครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีตัวบ่ไม้นี่ โอ้มาหน่อยๆครับอินทปาก โดน โดนแล้วพี่น้องโดนแล้ว โดน โอ้ไปยังเดี๋ยวเดี๋ยว ไปแล้วสายไปแล้ว โดน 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 เห็นไหมครับ โดน หัวปลายัง เมื่อกี้เห็นแต่ปากหน่อยๆครับ รุดหรือเปล่า รุดบ่ เสียงปึดหลด ปึดหลดม่วน รุดบ่คือ เดี๋ยวพี่น้องก็ไปเอากันครับ ว่าได้หอดป่าพี่น้อง ต้องไปมันขาดก่อนอยากว่าผมอ่านเพียงนี้แล้วเมื่อกี้ถ้าอยู่น้ำไปเลยครับ อยากไปเลยครับผม ไปไม้แตกแล้วไปหาไม้ใหม่ครับบัด ถือกอยู่พี่น้องผมห่าวห่าวดึงดึงดึงมากสิดึงดึงดึงทกทกทก มันนานสิขาดปลาขาดไปครับ ไปเอารุ่นไม้ใหม่ก็ได้ไป บ่ขึ้นเลยครับไม้พี่น้อง สามไม้สี่ไม้ ผมขึ้น บ่ขึ้นจักโตห้างนี่น้ำคุณมืด เจ้ามาตึกแหครับ น้ำคุณ สงสัยสิได้แต้มเดียวเนาะพี่น้องพี่น้องมือ คลิปนี้ เอามาลุ้นอีก หน่อยนึงพี่น้อง ปลาคอหน่อยตัวนึงกำลังจะขึ้นมากครับ ขึ้นมาก็จังหน่อย ถือปะ นี่นะ แล้ว บ่ขึ้นครับ ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งผมซัดเลย ขึ้นมาครับ ใจห่อนซัดเลยครับ ว่าถือเก้า ถืออยู่ ถืออยู่ เชือกตึงอยู่ เอือกถึงพี่น้อง ตัวไม่ใหญ่ดอก โอ้โห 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 โอ้ ตายแล้วบัดก็แล้ว อืม อืม ตัวไม่ใหญ่ครับ ตายแล้วบัดที่นี่ พันแล้ว เห็นบ่พี่น้อง ปลาตัวไม่ใหญ่ครับ พันแล้วเดี๋ยวผมต้องลงไปเอาแล้ว เดี๋ยวลงไปเอากันครับ โอ้ยเป็นของแนวไหนวะ ห้องน้ำอีกแล้ว นี่ครับ ตัวใหญ่ครับ โดน ผมไม่ไปไหนครับ แต้มสองแต้มสอง เดี๋ยวต้มอยู่ ในสองแต้มครับพี่น้อง นี่ สองแต้ม ปลาคอกับปลาโดครับ ปลาคอหน่อย ตัวมันใหญ่ สองแต้มครับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามกดแชร์นะเลยพี่น้องเลยมาเจอกันคลิปใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ